สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี รถตู้ครับวันนี้ผมพามาชมรถตู้เกียร์ออโต้ สีบรอนซ์เงินอีกคันหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับพี่ๆหลายๆท่านอาจจะเบื่อนะครับสำหรับเกียร์ออโต้ที่มันเป็นสีขาวใช่ไหมครับวันนี้ผมมีสีบรอนซ์เงินนะครับอีกคันหนึ่งนะครับสีบรอนซ์เงินตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเหลืออยู่แค่สองคันนะครับเป็นรถ Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสิบแปด นะครับไม่ใช่ สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับคันนี้สิบแปดเลยนะครับเลขไมล์สองคันเนี่ยจะอยู่ที่แสนหนึ่งครับประมาณประมาณแสนหนึ่งนะครับถึงถึงแสนสามนะครับมีอยู่สองคันนะครับเป็นโฉม minor change แล้วนะครับปีหนึ่งแปดครับคันนี้ทะเบียนฮทสามแปดสามสี่สี่นะครับแต่จะมีอีกคันนึงครับที่เป็นสีบรอนซ์เงินสเปคเดียวกันนะครับ ถ้าเบื่อรถหมอนะครับผมพามาดูรถครูกันบ้างนะครับคันนี้จะเป็น Toyota Commuter นะครับที่เป็นรถของกระทรวงศึกษาธิการนะครับต้องบอกเลยว่าเบื่อรถหมอมารถครูครับสเปคจะแตกต่างกันนะครับสำหรับภายใน แต่เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับด้านหน้านะครับไฟ multi นะครับปรับระดับอัตโนมัตินะครับ ตัว กระจังหน้านะครับแบบโครเมียมสองแท่งแบบนี้แน่นอนว่าเป็นโฉม minor change นะครับด้านล่างนะครับก็จะมีชุดไฟตัดหมอกนะครับหรือไฟสปอตไลท์ให้แล้วนะครับสำหรับคู่หน้า นี่มาดูตรงแผงจิ้งหรีดกันบ้างนะครับดำสนิทแน่นอนรถหมอรถครูเนี่ยครับ จะดีกว่าพวกรถรถการไฟฟ้าตรงที่เขาไม่ได้จอดตากแดดตากตากฝนนะครับก็พวกพลาสติกดำๆแบบนี้มันจะแบบดำสนิทไม่มีซีดนะครับ นี่ด้านข้างกระจกข้างก็ดำสนิทนะครับพับข้างแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่ครับ จุดสังเกตที่แตกต่างเลยนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะครับสเปครถหมอจะเป็นแม็กสิบหกสีน้ำตาลทองนะครับ รถครูจะเป็นแม็ก สิบห้านิ้วนะครับสี two-tone นะครับดำตัดโครเมียมแบบนี้นะครับยางเป็นของ Firestone นะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับได้ยางใหม่ๆนะครับขับได้อีกนานๆเลยนะครับคันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับอีกคันนึงนะครับเข้าคิวรอปรับสภาพอยู่นะครับ เลยเอามาให้พี่ๆชมคันที่ปรับสภาพเสร็จแล้วก่อนนะครับเผื่อเบื่อรถฝุ่นเกาะนะครับก็เลยเอารถแบบที่ทำนะครับ <laughs> ทำเสร็จแล้วนะครับมาให้พี่ๆชมนะครับคันนี้สวยพร้อมใช้และน่าจะเหลือที่ผมเช็คดูนะครับคันนี้เหลือเปลี่ยนเปลี่ยนแผงกรองอากาศนะครับต้องบอกเลยว่ารถทุกคันนะครับเรามีการเช็คนะครับเอ่อเรื่องของ ของเหลวนะครับรอบทั้งคันนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้อยู่แล้วก่อนล้อหมุนนะครับน้ำมันเกียร์เปลี่ยนให้นะครับเช็คพวกพวกของเหลวต่างๆทุกอย่างนะครับทั้งหมดเลยรวมถึงไส้กรองอากาศนะครับเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับนี่ให้ดูรอยสันรอยขอบนะครับปกติมากๆเลย นะครับ รถปรับสภาพเสร็จแล้วก็จะสวยๆสวยๆแบบนี้แหละครับรถครูนะครับฟิล์มมืดนิดนึงนะครับฟิล์มน่าจะแปดสิบนะครับแต่ผมเช็คแล้วอันเนี้ยกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับ มาดูนะครับมาชมด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายเนี่ยก็ชุดโคมไฟนะครับใสๆใหม่ๆแบบนี้เลยรถปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นล็อตรถปรับสภาพนะครับต้องบอกเลยว่าคันเนี้ยที่พิเศษนะครับก็คืออ่ามีกล้องหน้ากล้องหลังให้ลูกค้าพร้อมแล้วนะครับ เบาะนะครับเป็นจะเป็นเบาะ วี ไอ พี ใหญ่แบบนุ่มนะครับสามแถวเก้าที่นั่งนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจอชอบนะครับเบาะ วี ไอ พี ใหญ่ต้องบอกเลยว่าผมก็ชอบนะครับเพราะว่านั่งนะครับเวลานั่งเนี่ยมันนั่งสบายจริงๆนะครับเบาะ วี ไอ พี ใหญ่ นี่ครับไฟนะครับไฟหลังเป็นของไทโคอิโตะนะครับโรงงานอยู่ปราจีนกับอยุธยานะครับนี่ก็เป็นไฟเดิมโรงงานแน่นอนนะครับนี่ให้ดูรอยเม็ดอาร์คนะครับท้ายเดิมนะครับไม่เคยมีชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับตามมาตรฐานบริษัทเพชรยนต์นะครับรับรถเข้ามาปรับสภาพนะครับให้เป็นรถสวยพร้อมใช้นะครับลูกค้าเอารถของเราไปใช้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโชคดีมากๆแล้วก็สบายใจมากๆนะครับได้รถเกรด A นะครับที่เราคัดมาต้องบอกเลยว่าล็อตของกรมอนามัยนะครับบริษัทอื่นไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเหมามานะสามสิบกว่าคันนะครับนายผมจ่ายเงินเหมามานะครับสามสิบกว่าคันเลยนะครับสเปคหมอสเปคครูนะครับ การปลอดภัยนะครับดีเยี่ยมนะครับมีตัวถังดับเพลิงให้นะครับแล้วก็มีค้อนให้สองจุดนะครับ นี่ค้อนด้านหลัง และด้านหน้าอยู่ฝั่งขวานะครับ คันนี้นะครับที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับสเปครถครูนะครับเขาบุผนังให้ด้วยนะครับ นี่ครับแต่ให้ดูรอยด้านข้างก่อนนะครับตัวเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวกันสวยครบเลยนะครับท้ายเดิมแน่นอนนะครับคันนี้ นี่ครับสเปครถครูนะครับข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับสังเกตไหมครับผนังเขาบุนุ่มให้แล้วนะครับเเวลารักษาเวลาเช็ดนะครับผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับเช็ดนะครับก็สะอาดแล้วไม่ใช่แบบเป็นแบบกำมะหยี่นะครับเหมือนรถเดิมๆนะครับมีม่านให้ทุกกระจกแล้วนะครับด้านข้างก็บุให้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับทำความสะอาดนะครับง่ายมากๆเลย พาไปชมด้านบนนะครับนี่เบาะ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี สามแถวเก้าที่นั่งแบบนุ่มนะครับด้านหลังมีกระเป๋าจิงโจ้นะครับมีที่วางแก้วมีที่เอ่อเหมือนกับเอาลงมาทานข้าวนะครับกินแซนด์วิชอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ แอร์หลุมนะครับเก้า เก้าจุดนะครับแล้วก็มีโคมไฟให้แล้วนะครับแอร์ร้าวด้านหน้านะครับ ผมพาไปชมด้านหน้าดีกว่านะครับให้ไปดูอะไรที่มันพิเศษกว่านี้นะครับสำหรับสเปครถครูครับครับเป็นเบาะ วี ไอ พี สามแถวเก้าที่นั่งแบบนุ่มนะครับด้านหน้านะครับก็จะมีตัวที่วางแขนให้ทุกเก้าอี้เลยนะครับนั่งสบายมากๆเบาะแบบนี้นั่งสบายที่สุดแล้วนะครับเรื่องของอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับก็จะมีให้นะครับเน้นถุงเครื่องมือนะครับ แล้วก็มีแม่แรงให้อยู่ด้านล่างล้ออะไหล่ก็อยู่ด้านหลังนะครับล้อและยางอะไหล่นะครับ ให้ดูรอยสันรอยขอบครับของตรงนี้ คลิปผมนะครับไม่เน้นนานนะครับเน้นสรุปสาระสำคัญนะครับเพราะว่า ผมมั่นใจอยู่แล้วว่ารถที่เราคัดมามันเป็นเกรด A นะครับให้ดูทุกซอกทุกมุมได้นะครับแต่มันจะนานแล้วลูกค้าจะเบื่อนะครับก็เลยทำคลิปสั้นๆกระชับนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับต้องการรูปเพิ่มเติมต้องการรายละเอียดมุมถ่ายรูปทุกๆจุดนะครับผมมีถ่ายเอาไว้แล้วทุกคันนะครับ ขอแค่พี่ๆ add ไลน์มานะครับไลน์ พี อี เค หนึ่งห้าสองนะสำหรับ ไอ ดี หรือโทรนะครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับ ผมพร้อมส่งให้พี่ๆนะครับ ผมมีรูปสต็อกเอาไว้แล้วนะครับ แต่คลิปไม่ทำนานเพราะพี่ๆจะเบื่อกันนะครับ เพราะว่ารถตู้มันคล้ายๆกันนะครับ แต่สเปคคันเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าไม่ดูพลาดนะครับ นี่ สเปคเบาะ วี ไอ พี สามแถวเก้าที่นั่ง นั่งสบายๆแบบนี้นะครับ ด้านข้างและด้านบนนะครับ บุมาให้แล้วนะครับ ด้านหลังมีที่แขวนด้วยเห็นไหมครับ มีที่แขวนแบบแขวนเสื้อแขวนอะไรเงี้ยครับ ก็แขวนสูทนะครับของครูนะครับ ก็แขวนด้านหลังได้เลยนะครับ มีราวเหล็กสำหรับแขวนผ้าให้แล้วนะครับ มี belt ให้ทุกอันนี่ที่ผมบอกนะครับ คันนี้เหลือเปลี่ยนแผงกรองอากาศนะครับ เขาเอาเอาอันเก่ามาทำมาทำความสะอาดนะครับ แต่ว่ากำลังเบิกอันใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนอันใหม่ แอร์ราวด้านบนนะครับ มาพร้อมกับตัวบุนุ่มแล้ว นี่ครับที่ผมบอกพิเศษกว่าคันอื่นตรงนี้นะครับ คันนี้ไมล์แสนหนึ่งนะครับ ไมล์แสนหนึ่งไมล์แสนหน่อยๆ ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ปี หนึ่งแปด มีจอกลางให้ด้วยนะครับ จอนี้ สิบห้า นิ้วนะครับ เชื่อมต่อกับพวกเอ่อบลูทูธ Android นะครับ ได้เลยนะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถเล่นพวกความบันเทิงนะครับ ที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ สี่ สปีดนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ มีดิสมีดิสเบรกให้นะครับ คันนี้เหลือติดกล้องหน้านะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราติดกล้องหน้าให้ด้วย กล้องหลังมีให้แล้ว เชื่อมต่อกับจอ Android ด้านหน้าเลยนะครับ สเปคดีจริงๆนะครับ มีจอ Android มีจอกลาง สิบห้า นิ้ว กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ล้อแม็กนะครับ บุหลังคาให้แล้วนะครับ บุด้านข้างให้แล้ว มีถังดับเพลิงให้ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ครบจริงๆนะครับ ปี หนึ่งแปด ต้องบอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้ท่วมๆนะครับ พี่ๆท่านไหนเครดิตดีนะครับ จัดได้ประมาณ ผมว่าต้องมีสัก แปดแสนสี่ แปดแสนห้า นะครับ แต่ลดราคาแค่ แปดแสนหนึ่ง นะครับ สามารถเอาวงเงินประกันนะครับ เข้าไปจัดได้เลยนะครับ ถ้าอาชีพรับราชการนะครับ ธุรกิจส่วนตัวหรือพนักงานบริษัท ผมพาจัดดอกเบี้ยแค่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ สูงสุด หกสิบ เดือนให้พี่ๆเลยนะครับ และที่สำคัญติดซื้อกับผมเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ ซื้อวันนี้นะครับ ถ้าพี่ๆเครดิตดี นู่นเลยครับ จ่ายอีกที ปลายเดือนมกรานะครับ ประมาณปลายเดือนมกราเลยครับ ปีหน้าเลย ซื้อวันนี้จ่ายงวดแรกปีหน้านะครับ ผมหาโปรขับฟรี เก้าสิบ วันให้พี่ๆนะครับ คันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เกียร์ออโต้ สเปคที่ดีที่สุดที่เรามีนะครับ สเปคดีที่สุดที่เรามีปีใหม่มากนะครับ ปี หนึ่งแปด วิ่งน้อยด้วยนะครับ วิ่งประมาณแสนหนึ่งรถสี่ปีเนี่ยต้องบอกเลยว่าปกตินะครับ เฉลี่ยวิ่งปี สองหมื่นกว่าโลนะครับ เฉลี่ยเดือนละ สองพัน นะครับ ปกติมากๆ ติดต่อผมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับ หรือแอดไลน์ที่เบอร์นี้เช่นเดียวกันนะครับ ยินดีให้บริการ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะครับ ขอแค่พี่ๆติดต่อมานะครับ ทำเต็มที่นะครับ พาดันทุกเคสนะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Open your eyes.